มาถึงน้องบัวบานแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี บัวบาน กินแตงโมครับ เอาแตงโมให้ ปาดกินอะ ได้ซีโอ
กลับบ้านครับ
เนาะ กลับแล้ว
รับลูกก่อน
อ๋อ มาปาดแตงโมให้ลูกนึงก็ยังดี บอกว่าผมเอาแตงโมให้
นั่นบอกอันนั้นเลย
ได้ชื่นใจอยู่ไส
เอาไปยัง
ยัง น่ายังบ่ทันฮอดมานี่นะ
ยัง
ให้ผมปาดเลยบ่ เนาะ
เพิ่นจะว่าประมาณว่า ประมาณ 9 เนาะ 9 ก็เอาประมาณ 3 ไปโอ้โห ไป 2 4 5 ก็ไปโลก
ให้ยังอ่ะ
ฮะ
ให้ยัง
บอกว่าเล่นกัน เอ้า เอฟซีอะไรขึ้นไอ้เนี่ย เจียวขี่รถพาทั่วดีเหรอ
เอาอันนี้ไปบ้านอะไรบ่ ดาว
เพิ่นเฝ้าดาวนั่นน่ะ เอฟซีเฝ้าดาว
ก็ว่าเรื่องว่าไปนั่นเด้ เรื่องคนเฒ่า หอบแห้ง ให้ผมปาดให้เลยบ่
ครับผม
แตงโม ขอบคุณครับพี่ลินครับ พาให้น้องนี่ก่อน โอ้โห มาฝั่งนี้ชัดมากเลย พอไปฝั่งนู้นมืดครับ เดี๋ยวปาดแตงโมให้ พา เอ้ย พา <laughs> พูดผิด ประมาณครับ ชื่นใจไปเที่ยวอยู่นะครับ ต้อง บัวบานครับ บัวบานพี่ลิน เดี๋ยว ลงล้างน้ำแล้ว ใจเย็นครับเจ้านาย หาหมอทรายเด้อ ครับผม ดีครับ เดี๋ยวใจเย็น อ่ะครับผมก่อน อ้าว อร่อย โอ้โหของโปรดเลยครับแตงโมครับ ใครๆก็อร่อย อร่อยไปด้วยนะครับ เดี๋ยว อ่ะ ครับผม โอเค สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะให้กิน2ลูกดีกว่า เพราะว่าลูกไม่ใหญ่ครับ ขอโทษขออภัยนะครับสายหลุดครับ อร่อยเลยครับใช่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ้าว ของโปรดแล้วครับแตงโมแต่ไม่กล้ากินเยอะครับกินแบบพอประมาณครับ โอเคพอแล้ว ครับ นี่อร่อยครับ อร่อยนะอร่อยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี่ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมอร่อยครับอร่อย ขอบคุณการเขียวขอบคุณแล้วขอบคุณอีกบัวบานชอบแตงโมครับคือกินได้แต่ไม่กล้าให้กินเยอะครับ แตงโมเขาชอบครับช้างเดี๋ยวเอาไปให้เจ๊ เจ๊อะไรเนาะ ไอ้เจ๊เอมมี่ เอาให้เอมมี่ก่อน คนละลูก อันนี้ควานไม่อยู่ควานเขียวต้องโยนให้ขอโทษขออภัยนะครับ ควานเขียวต้องโยนให้นะครับ โอ้ อร่อย ขอบคุณมากครับระวังนะคะขอบคุณครับพี่ลินควานเขียว ให้เจ๊ สองเจ๊ด้วยครับนี่กำลังเอาให้ครับขอบคุณครับ นี่อร่อยขอบคุณนะครับ จะวิ่งไปไหนพี่อิน <laughs> อ๋อ อร่อยครับอร่อย อร่อยมากๆครับขอบคุณครับ โยนแม่นมาก <laughs> ครับพี่อาชิ ขอบคุณครับเดี๋ยวเอาไปให้ ไอ้ เจ๊ไปบุญอีกนะครับ ดูแววตากินก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับไป เอาไปให้อีก ขอบคุณครับ โอ้โห เนาะ บัวบานติดใจครับบัวบานติดใจ โยนแล้ววิ่ง <laughs> บัวบานติดใจครับดู มาทางนี้น้อยมาทางนี้น้อยพอแล้วกินพอประมาณครับหนูท้องยิ่งมีดีด้วยสำหรับหนูอ่ะ ยิ่งแบบ กินพอประมาณครับต้องรู้นิสัยช้างด้วยครับต้องรู้ไม่ใช่ว่า ให้เขากินตามใจครับ กินได้แต่อย่ากินเยอะ ไม่ว่ากินได้ครับแต่อย่ากินเยอะ โอเค แต่โมเมเธอก็กินพออันนั้นนะครับโมเม แต่นี่เป็นลูกๆเลยแต่ก็ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับช้างเชือก เล็ก หมุนหมุน นะ ขอบคุณในน้ำใจไมตรีที่ดีของควานเขียวขอบคุณนะคะ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ แซ่บๆ ขอบคุณนะ ครับ แซ่บ โอเค กินหลายแซ่บหลายเด้อ ควานเขียวไม่ได้ไปหาคุณตาทองใบเหรอครับ ยังเลยครับยังไปไม่ถึงครับเพราะว่าจะค่ำแล้วครับเนี่ย ครับขอบคุณนะครับ ครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เมื่อวาน แซ่บหลายครับ กินหลายแซ่บหลาย อะไรอะไรทรายอีกวะ โอ้ ไม่ได้ผลทรายมาอีกแล้ว อ้าว พี่อะไรส่งอะไรมาให้น้องนี่ เอา น้ำอะไร ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่กิ่งนะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยครับพี่กิ่งครับ พี่กิ่งน่ารักครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ สุดยอดมากครับ แต่ละท่านครับ แหม พรุ่งนี้ควาญเขียวไปงานแต่งนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ไปงานแต่งญาติพี่น้องอยู่ที่สังขะนะครับ ขอตัวนะครับ พรุ่งนี้จะมาไลฟ์สดตอนเช้าอยู่ครับ ของน้องเมย์ก็ หลังจากนั้นก็จะไปสังขะนะครับ พรุ่งนี้ควาญเขียวนะครับ อันนี้บัวบาน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านเลยครับ หนาวหรือยังควาญ ตอนเย็นตอนเนี้ยกลางวันไม่หนาวนะครับ ป้าอรไทยครับ แต่ตอนช่วงตอนเช้าอะยอมรับครับ เย็นครับ เย็นมากครับ ตอนเช้าครับ เย็นจะหนาวครับ ตอนเย็น ไปตอนเช้าครับ แต่ช่วงเวลานี้ไม่หนาว ขอบคุณครับ คุณป้าอรไทยครับ สั่งดินเมื่อวานยังไม่ได้นะครับ วันนี้ไปทางไหนอีกแล้วเนาะ รถดินเนี่ย ขนาดไอ้พี่ด็อกเตอร์ว่าสั่งให้บัว ไอ้สั่งให้น้องมงคลก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินเมื่อวานก็สั่งเป็น 20 รถ 10 รถ พอดีควาญเขียวยังติดแสดงอยู่ว่าจะมาก็เลย ไม่ทันรถครับ ไม่รู้ไปเทที่ไหนนะครับ ยังไม่ทราบเลยครับ ไม่ทันรถนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับ เดี๋ยวมันต้องมีอีกครับ เพราะว่าจะมาเรื่อยๆ ครับ พรุ่งนี้เมย์จ๋าสั่งเวลาหยุดเรียบร้อย ถ้ามีเวลาพาครอบครัวแวะทาน MK นะคะ ที่ FC อยากให้ ครับ พี่อินครับ ขอบคุณมากครับ ไอพี่กิ่งครับ ขอบคุณมากพี่กิ่ง ก็พรุ่งนี้ครอบครัวไม่ได้ไปครับ แฟนไม่ได้ไปครับ พี่กิ่งครับ ไปแต่ควาญเขียวกับแม่กับญาติพี่น้องทางแม่ครับ พรุ่งนี้แฟนกับลูกไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้ ตอนเย็นน่าจะจัดวันเกิดให้ลูกครับ ตอนเย็นครับ ตอนเย็นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ลินนะครับ เค้กครับสำหรับ Happy Birthday ลูกสาวนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เนี่ย เมื่อวาน พรุ่งนี้ก๋วยเตี๋ยวทานฟรี โอ้โห ทานฟรีนะครับพรุ่งนี้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ ควานเขียวใจดีมากๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ เอ้ย ชื่นใจทำไมนานมา ถึงไหนแล้วเนาะชื่นใจ ฝากกดซับให้ด้วยนะครับ ฝากกดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เยี่ยมมากเลยครับ เยี่ยมมากนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ชื่นใจไปถึงไหนแล้วนี่ ไปนานเหมือนกันนะครับ ยังไม่กลับมาครับ โอ้โห สวัสดีครับ FC 100กว่าท่านเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ควานเขียวว่าจะรอถึงชื่นใจมาไหมเนี่ยครับ รอให้กำลังใจสาวชื่นใจด้วยไหมครับเนี่ย ล้างมือก่อนครับ
ไอ้แบม แบมไม่ใช่วะ
ไปดูดิ อยู่บ้านลุงเลิศ ไปบ้านลุงเลิศ
บอก
ไปสิ ไปบ้านลุงเลิศ
บ้านดาว
บ้านดาว นะครับ สวัสดีครับ ควานเขียว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อเขียว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ ตกใจหมดเลยครับ ตอนนี้ควานเขียวก็ เราว่าชื่นใจไปเที่ยวไหนมา เราถามให้กำลังใจน้องๆเหรอ ไปถึงไหนน้องน้องๆนี่ ไม่หนาวครับคุณพี่ไม่หนาวครับ อากาศตอนเย็นนี้ไม่หนาวครับ ไม่เหมือนตอนเช้าครับ ตอนเช้าหนาวครับ ตอนเช้า ชื่นใจยังไม่กลับบ้านเลย ยังมาไม่ถึงครับ ชื่นใจดีครับอันข้อดีที่ว่าอยากให้เธอเดินบ่อยๆอย่างนี้ครับ จะเกิดข้อดีสำหรับชื่นใจนะครับ มีแต่ข้อดีเลยครับ อะไรพี่กิ่ง สวัสดีครับควานเขียวฝากถามค่ะปีใหม่นี้พ่อเลินยังมี ก็ น่าจะยังจัดอยู่ครับ น่ายังจัดอยู่ครับ ยังจัดอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ระหว่างรอก็ไปรับสาย <laughs> รับเยอะแล้วพี่กิ้งเนาะเท่าที่รับเนี่ย ผมว่าน่าจะ7-8ครั้งได้ครับ ของบัวบานนะครับ พี่กิ่งนะครับ ขอบคุณมากพี่กิ่งนะครับ ทานข้าวยังพูดไปพูดมาควานเขียวก็ลืมทานข้าวเที่ยงไปเลยครับณตอนนี้กินแต่แตงโมของพี่หลินเลยครับ <laughs> เนาะวานอยู่กับใครโน่นครับ ก็ซีโอยังไม่กลับบ้านครับซีโอสองท่าน ยังอยู่นะครับ สวัสดีควานเขียวสวัสดีสนใจควานเขียวอยากได้ อยากให้เดิน สนใจควานเขียวที่อยากให้เดิน ชอบการดูคลิปพ่อเสือครับผม ไปกลับบ้านจะไปหาครอบครัว กลับบ้านจะไปหาครับครอบครัวครับผมใช่แล้วครับ ยังสงสัยชื่นใจไปถึงไหนแล้วเนี่ยฝากกด sub ให้ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ นี่หัดเดินอยู่จ้า ใช่ครับ ถ้ายิ่งเดินไกลยิ่งดีนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ อันนี้คือข้อดีสำหรับชื่นใจเลยครับ ยิ่งเดินไกลๆยิ่งดี จะทำให้เธอเกิดความจะทำให้เธอเกิดชินได้เร็วครับ ได้มากขึ้นครับ ถ้าขยันนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ มีแต่ข้อดีเลยนะครับ มีแต่ข้อดีครับ น้องๆน่าจะไปถึงไอ น่าจะไปถึงไอ้ครูประกำได้ครับ สถานการณ์อย่างนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดี อยากให้ควานเขียวหัด อะไรครับ เห็นสอนชื่นใจดูคลิปพ่อเสือถ่ายตลกมาก <laughs> เป็นยังไงครับ <laughs> ขอบคุณครับ ตลกเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ควานเขียวดูแลตัวเองดีนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ทุกๆท่านครับ เดี๋ยว ลองไปดักอยู่ฝั่งนู้นก่อนครับ เผื่อเจอชื่นใจครับ ซาเล้งนี้ไปถึงไหนถึงกันครับซาเล้ง โอเค เดี๋ยวควานเขียวจะขออนุญาต กลับตามหาชื่นใจดูครับ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วครับ อาบน้ำไปหาครอบครัวต่อครับ พาเที่ยวต่อครับ อันนี้เจ๊ไพบูลย์นะครับ ไปเนาะ น้องๆไปฮอดใดแล้ว เดี๋ยวพี่ชื่นใจจะได้เดินทุกวัน พี่สิงห์จ้างควานมาเลี้ยงค่ะ ครับผม ขอบคุณครับ ควานเขียวอะไรครับ ควานเขียวก็ไปเลี้ยงบัวบานสักเชือก ควานเขียว <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ น้องๆพาถึงไหนแล้วนี่ ถ้าขยันก็คือ หมายว่าถ้ามีเวลานี่ มีแต่ข้อดีครับ ให้เธอได้เรียนรู้ได้เร็วครับ เรียนรู้ได้เร็ว มองหาอยู่ครับตอนนี้ ไปทางไหนไม่ทราบ ควานเขียวก็ยังไม่ทราบนะครับ ครับ ฝากกดซับให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ แปลก เจ้าเดือน เจ้าเดือนทำไมนอนเร็วจัง ไม่สบายบ่เจ้าเดือนนะ เดือนคือนอนไวแท้ ฮะ ยังเกาะ ฮะ ยังเกาะ บ่ พูดหมายถึงว่าเดือนนะคือนอนไวแท้ บ่สบายบ่ บ่ ตาเลิน ใช่ครับ ตาเลินไปบ้านครับ ไปเยี่ยมพ่อครับ ไปเยี่ยมพ่อ ก็ควานเขียวจะชวนอยู่ว่าให้แม่วอนอยู่ ควานเขียวว่าจะพาไปก็เลย พ่อเลินก็เกรงใจควานเขียวต่อครับ นี่เจ้าเดือนนอน นอนเล่นบ่ อาเดือนสบายดีอยู่วะ พี่ก็ดีๆอยู่ครับ น่าจะนอนเล่น เพราะว่ามีดินทรายครับ เพราะว่าดินทรายจะทำให้นอนสบาย ดินทรายครับ นอนไปตามมวลเถอะเดือน อ๋อ น้องเดือนนอนครับ น้องเดือน นี่คือน้องดาว <coughs> เอ้า แล้วเห็นเอฟซีมาหนึ่งไปกินอยู่ไส
ที่เพิ่นบ่ทันมา เพิ่นไปขี่ เพิ่นไปถ่ายรูป ไปถ่าย
บ่ เห็นไปกับแบมนะ
บ่ มันขี่มอไซค์ มันมีมอเตอร์ไซค์ มอไซค์มาจากบุรีรัมย์ เช่ามอไซค์ก็ขี่ได้นะ
บ่
ร้านนั้นเลยไป
อ๋อ
เที่ยว มันกลับเพิ่นก็ขี่รถเล่นทั่ว
อะไรดาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่นใจไปฮอดใดแล้วนี่
ยัง
ฮะ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าชื่นใจไปถึงไหนนะครับ มืดแล้วครับ ใช่ครับ มืดแล้วครับ พาน้องๆวิ่งบ่ <laughs> อะไรดาว อิ่มยังครับดาว ผมอิ่มแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงผมเนาะ ผมอิ่มแล้ว ขอบคุณนะครับ ชื่นใจถึงบ้านแล้ว ว้าว โอ้ ไปทางไหนไม่ทราบ ไม่ถึง น่าจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ดาว เสียงอะไร โอเคครับ เดี๋ยวควาญเขียวก็จะขอตัวไปโยนหญ้าให้น้องเมย์ก็จะกลับบ้านครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ชื่นใจถึงบ้านแล้วครับ ควาญเขียวก็ใช่ คุณดาวครับ เดี๋ยวควาญเขียวจะขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ ควาญเขียวก็จะไปโยนหญ้าให้น้องเมย์ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ